มีชายชาวอเมริกันคนหนึ่งครับผม มาที่ธนาคารเพื่อมาทำเรื่องขอกู้เงินจำนวน 5,000 ดอลลาร์ครับ โดยให้เหตุผลว่าเขาจะต้องไปทำธุรกิจที่ประเทศอินเดีย 1 สัปดาห์ เจ้าหน้าที่ธนาคารจึงได้ถามชายคนนี้ว่าเขามีหลักทรัพย์อะไรมาค้ำประกันบ้าง ชายคนนี้จึงได้ยื่นกุญแจรถเฟอร์รารี่ที่มันจอดอยู่ที่หน้าธนาคารให้กับเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบแล้วพบว่า รถเฟอร์รารี่เป็นของชายคนนี้จริงๆ จึงได้ทำการปล่อยกู้ให้กับชายคนนี้ครับ พร้อมกับได้ทำการยึดรถของชายคนนี้ไว้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันครับ เจ้าหน้าที่ธนาคารได้คุยกันว่าทำไมชายคนนี้ถึงโง่จังเลย นำรถเฟอร์รารี่มูลค่า 250,000 ดอลลาร์ มาเพื่อแลกกับเงินแค่ 5,000 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าสมมุติว่าชายคนนี้ ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ รถเฟอร์รารี่คันนี้ก็จะเป็นของธนาคาร ยังไงธนาคารก็คุ้ม ยังไงธนาคารก็มีแต่ได้กับได้ 1 สัปดาห์ผ่านไปครับ ชายคนนี้ได้กลับมาที่ธนาคารอีกครั้ง พร้อมกับเงินจำนวน 5,000 ดอลลาร์ และก็ดอกเบี้ยอีก 15 ดอลลาร์ครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับเงิน 1,015 ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ได้ทำการตรวจสอบประวัติของชายคนนี้ พบว่าชายคนนี้เขาเป็นมหาเศรษฐีครับ ด้วยความสงสัยว่าทำไมชายคนนี้ถึงมาขอกู้เงิน 5,000 ดอลลาร์ครับผม เขาจึงได้ถามกับชายคนนี้ไปว่าทำไมคุณถึง มาขอกู้เงินแค่ 5,000 ดอลลาร์ ชายคนนี้ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่า เขาแค่เอารถมาฝากไว้ เพราะเขารู้ดีครับว่าธนาคารจะต้องดูแลรถเขาเป็นอย่างดี และเขาคิดว่าคงไม่มีที่ไหนที่จะสามารถดูแลรถของเขาได้เป็นอย่างดีเท่าธนาคารอีกแล้ว และก็ไม่มีที่ไหนที่จะสามารถฝากรถได้ในราคาแค่ 15 ดอลลาร์เท่านั้น เมื่อคุณฟังจบครับ คุณคิดว่าใครกันแน่ครับผมที่เป็นคนโง่ครับ ระหว่าง ชายที่มาขอกู้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ